เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินมี ID บ้านสีดำนะคะ ทุกคนก็คือแบบว่าเขาอัปเดตมาโคตรจะ perfect มากเลยนะคะ ทุกคนแต่ข้างในของเขาก็สวยมากเลยนะแอดมินก็ได้เข้าไปดูข้างในแล้วนะคะ ทุกคนเผื่อไม่ให้ แบบพลาด ID มากมาย ทุกคนอย่าลืมกดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแอดมินจะวาง ID ให้ก่อนเลยเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าบ้านของเราแบบว่าโคตรจะ perfect ขนาดไหนนะคะ ทุกคนอ่ะตอนนี้แอดมินก็ได้ วาง ID ให้แล้วค่ะ ก็จด ID ไว้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็มารีวิวกันได้เลยนะคะ ก็คือ ไม่ใช่บ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นบ้านอ้อทุกคนค่ะขอโทษทีนะคะ แบบว่าตอนแรกแอดมินอะคิดว่ามันเป็นสีดำแต่มันไม่ใช่สีดำนะคะ มันเป็นสีอะไรคะเนี่ย สีมันสีช็อกโกแลตยังไงก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนเอ้ยสวยมากเลยนะแบบอ่ะขอปล่อยมือพระเอกนิดนึงนะคะ ทุกคนอ่ะตอน ต้องดูแบบว่าเอ้ยดูว่าแบบบ้านของเราแบบว่ามันจะโคตรจะ perfect ขนาดไหนไงค่ะทุกคนคะนี่ไงบ้านที่เรามารีวิววันนี้นะคะ ทุกคนก็อัปเดตมาโอ้โห แบบว่าเข้าใจทำมากๆจริง ๆนะคะ ทุกคนแบบ เขาแบบตั้งใจทำได้ดีมากเลยแหละแบบมันทั้งสวยแล้วโคตรจะ perfect มากเลยนะคะ อ่าตอนนี้เราก็ขอดูรอบๆบ้านนี้ก่อนนะคะเผื่อว่าเผื่อมีอะไรแบบว่าเซอร์ไพรส์อะไรประมาณนี้ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็อาชอขอชวนพระเอกนิดนึงนะคะ ชวนให้พระเอกไปกับเราด้วยนะคะอ่ะพระเอกเขาก็ตอบตกลงแล้วอ่ะ ขึ้นไปเลยนะคะ ไปดูข้างในกันเลยค่ะ โอ้โห ทุกคน แค่มาเห็นข้างในนะคะ ทุกคนแบบว่าเขาจัดเป็นอลังการมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบันไดขึ้นไปข้างบนนะคะ อ่ะตอนนี้เราก็จะดูแถวนี้ก่อนเนาะ ว้าวทุกคนรู้สึกว่าแบบเวลาเข้ามาในบ้านนะรู้สึกว่าตัวเองเหมือนเจ้าหญิงยังไงก็ไม่รู้ว่าแบบเหมือนตัวเองอยู่ในวังอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนเขาจัดมา perfect มากเลยนะคะ โอ้โหอันนี้เป็นห้องครัวของเขานะคะ ทุกคนห้องครัวแบบมีแต่ทองทั้งนั้นเลยสวยมากแบบ เขาก็ใจทำมากๆเลยนะ แบบโอ้โหทุกคนอย่าลืมนะมารีวิวก็ได้หรือว่ามาทำละครก็ได้นะคะแอดมินได้วาง ID ให้แล้วเนาะทุกคนก็เอามาทำอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ เฮ้ยแต่ข้างในของเขาก็จัดแบบว่าสวยมากค่ะทุกคนตรงนี้ตรงดูสิคะ ก็มีโต๊ะแบบเอ่อนั่งทานขนมทานอะไรเล่นก็ได้ก็แล้วแต่หรือว่าโต๊ะทานข้าวก็ได้นะคะ ทุกคนเขาจัดมาโคตรแบบอื้อหือสวยมากจริงๆนะคะ ก็คือแบบเอออันนี้น่าจะโต๊ะทานข้าวนะคะ ทุกคนมันโต๊ะยาวแบบนี้เนาะ แล้วรู้สึกว่าเออจะจัดเลี้ยงแล้วจะเล่นดนตรีไปด้วยแล้วก็แบบ แบบจ้างให้เขามาเล่นดนตรีให้ฟังอะไรอย่างนี้แล้วก็นั่งทานข้าวชิลๆไปโอ้โหโรแมนติกมากค่ะทุกคนค่ะ เฮ้ยแบบบ้านหลังนี้ perfect มากเลยนะคะ ทุกคนนะตอนนี้เราจะไปดูข้างในกันอ๋อไม่ใช่ดูข้างในค่ะ ทุกคนขอโทษทีดูพูดผิดอ่ะตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย โอ้โห ทุกคน แค่ห้องน้ำนะคะ แบบว่าเขาจัดออกมาแบบว่าเออเฮ้ยน่าอยู่อะแบบเออถ้าเข้าห้องน้ำมันมันสวยขนาดนี้ไม่อยาก แบบไม่ต้องไปเข้าห้องนอนก็ได้แล้วมั้งคะทุกคนแบบโอ้ยสวยมากค่ะทุกคน เข้าใจทำจริงๆเลยอะแบบอือหือ ดูบันไดของเขาสิคะทุกคนค่ะขึ้นบันไดอันสวยงดงามสุดๆอะขอขึ้นแบบนางเอกหน่อยละกันนะคะ ขอขึ้นแบบสวยๆอะแบบ ไม่ต้องรีบอะไรอย่างนี้นะคะเออเหอะก็เดินแบบว่าเหมือนนางแบบอะนางสาวไทยหรือเปล่าอะดูสิคะ อ้าวที่อย่างนี้ขึ้นไม่ได้ค่ะต้องกระโดดซะแล้วโอ้ย เสียทรงหมดเลยอะแบบต้องกระโดดขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะคะ โอ้โหตรงนี้แบบโอ้มีโคมไฟแบบนี้ด้วยนะคะ ทุกคนนี่ไง สวยมากแบบบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนถ้าไม่แบบ ถ้าไม่ได้เข้ามาข้างในก็แบบอือหือไม่รู้เนาะว่าบ้านของเรามันมันสวยมากเหมือน เหมือนไม่ใช่บ้านอะทุกคนมันเหมือนแบบ มันเหมือนอยู่ในวังอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะพระเอกหายไปไหนแล้วอะ ตรงนี้เราก็เออเข้าน้ำฉี่เสร็จแล้วอาบน้ำทีเดียวเลยสะอาดสะอ้านดี ก็อาบน้ำหน่อยละกัน จะอาบน้ำยังไงเนี่ยแล้วทำไมไม่มีผ้าม่านหรือว่ามีอะไรปิดเลยในที่ห้องน้ำอ่ะ อันนี้เป็นห้องนอนนะคะทุกคนห้องนอนอันที่แบบ น่านอนมากห้องนอนเขาใหญ่มากค่ะทุกคนองค์หญิงขอนอนนิดนึงละกันอะไรประมาณนี้นะคะ เฮ้ยบ้านหลังเนี้ยแบบ ถ้าแอดมินไม่ชมอ่ะแบบไม่ใช่แล้วแหละเพราะว่าเขาจัดมาโคตร สวยมากจริงๆเลยนะคะอ่านอนแบบ โอ้ยดูสิคะพระเอกอะเอาเปรียบนางเอกตลอดเลยทำอะไรเนี่ยอ่ะพอแล้วแหละ ไม่นอนละพระเอกเขาเอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ยงอน <laughs> งอนละพระเอกเอาเปรียบอ่ะตอนนี้เราก็ออกไปข้างนอกแล้วกันนะคะเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันดีกว่า ตรงนี้มีอะไรโอ้ยมีสองห้องนะคะทุกบข้างบนน่ะข้างบนมีสองห้องค่ะทุกคน ดูสิคะขนาดโซฟาแบบว่านั่งดูทีวีมันจะ อะไรซะงดงามซะเหลือเกินนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแบบเออนั่งดูทีวีไปด้วยแล้วก็ชมวิวออกไปข้างนอกก็ได้นะคะทุกคนนี่ไง จะชมวิวดูไปภูเขาด้วยโอ้โห แบบ เขาจัดมาแบบน่าอยู่มากทีเดียวเลยนะคะทุกคนเออถ้าเราได้มาอยู่บ้านแบบนี้ก็จะ โอ้ยสวยมาก perfect มากแบบไม่อยากไปไหนเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ดูสิคะเตียงนอนของเขาก็เมื่อกี้กับอีกห้องนึงใช่ไหมคะทุกคนอันนี้ก็เป็นอีกห้องนึงนะคะ เนี่ยพระเอกเขาก็มาตามละอ่านอนแล้ว <laughs> อื น่าอยู่มากแบบอือหือชอบมากๆเลยนะคะ ทุกคนอย่าลืมมารีวิวกันนะแอดมินพูดแล้วพูดอีกอะแบบว่า บ้านของเขาก็จัดมาจัดเต็มเลยนะคะ โอเค ข้างบนก็มีประมาณแค่นี้นะคะ ทุกคนเอ้ยตรงนี้มีระเบียงออกไปข้างนอกนี่นะแล้ว แล้วเราจะออกไปตรงระเบียงข้างหน้านั้นได้ยังไงล่ะคะทุกคน อ๋อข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 อดูหน่อย จะออกไปตามระเบียงออกไปข้างนอกนี้ได้ไหม ออกไปได้ไหมออกไปไม่ได้อ้าวแล้วเขาทำระเบียงตรงนั้นแล้วเขาจะ ให้เราเข้ามายังไงล่ะคะทุกคนเราก็ต้องบินไปหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่เห็นไม่เห็นมีประตูให้เราออกไปตรงระเบียงข้างหน้านั้นเลยอ่ะ นี่ไงคะมันจะมีระเบียงตรงนั้นน่ะ โอเคตอนนี้เราก็ไม่ต้องขึ้นไประเบียงนั้นหรอกเนาะเพราะว่าพี่เอกเขาบินตามเราไม่ได้เราก็ลงไปตามนี้ละกันนะคะ ลงไปตามบันไดละกัน เพราะว่าบันไดของเขาสวยมาก perfect มากอ่าเราจะลงไปตรงนี้แล้วก็โอ้ยมันมีแค่นี้นี่นะอ่ะขอลงไปบันไดตรงนี้ก่อนละกันให้เพจเขาลงไปด้วยค่ะ โอเคตอนนี้ทุกคนก็ได้เห็นกันแล้วนะคะว่าข้างแบบว่าข้างในของบ้านของเราเนี่ยมันจะสวย perfect ขนาดไหนนะคะมีอะไรบ้างทุกคนก็ได้ดูได้เห็นแล้วนะคะถ้าแอดมินเดินแบบไม่ทั่วอะไรก็ไม่ว่ากันเนาะทุกคนก็มารีวิวกันเองนะคะแอดมินก็ได้วาง ID ให้แล้วนะคะทุกคน อ่าตอนนี้เราก็ขอกอดพระเอกหน่อยละกันเพื่อให้กำลังใจของเขาเขาที่เขามาส่งเราไงคะทุกคน ขอบคุณนะคะตัวเองที่มาเป็นเพื่อนเรา พระเอกเขาก็ตอบว่าไม่เป็นไรครับถ้ามีโอกาสหน้าก็ชวนมาอีกนะมีความสุขมากอะไรประมาณนี้ <laughs> โอเคตอนนี้เราก็แบบเออลาพระเอกก่อนละกันนะคะอ่ะแบบ ให้พระเอกเขากลับบ้านไปก่อนเดี๋ยวเราจะถ่ายทำหน้าปกนะคะทุกคน เพราะว่าหน้าปกของเราอ่ะมันจะสำคัญมากเลยนะแบบว่าเราต้องแบบ ตั้งใจถ่ายนิดนึงจะได้แบบโอ้โหสวยไงคะเพราะว่าบ้านของเราอ่ะมันสวยอยู่แล้วเราก็ต้องแบบ ถ่ายมาออกมามันสวยกว่าเดิมนิดนึงนะคะแล้วก็เออปรับสีหน่อยละกัน ประมาณเบอร์อะไรดีคะเบอร์ อ๋อประมาณเบอร์เจ็ดละกันนะคะทุกคน หน้าบ้านของเราเป็นเบอร์เจ็ดนะคะ มันถึงเห็นบ้านของเราแบบว่าสวยอัน perfect ขนาดนี้นะคะทุกคนคะ แต่แบบว่าข้างหน้าบ้านของเขาแบบว่าไม่ค่อยสวยว่าไหมคะทุกคนแต่ว่า เข้าเวลาเข้าไปข้างในบ้านนะมันจะสวยมากเลยนะคะทุกคน อ่าเราก็ขอขยายนิดนึงแล้วกัน ใหญ่เกินไปไหมอ่ะ แบบว่าแอดมินอาจจะชอบแบบว่าวางตุ๊กตาให้มัน โอ้ย ลงไป สูงเกินไปแล้ว <laughs> โอเค ก็ให้ให้ให้เราแบบ อ่า ลงมานิดนึง มันใหญ่ไปอ่ะว่าไหม เราก็ต้องแบบว่าให้มันพอดีพอดีอ่ะแบบมันถ้ามันใหญ่ไปมันก็สวยแต่ว่า เวลาเราวางไปมันไม่ค่อยจะ perfect เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ตอนนี้ก็ประมาณวางประมาณแค่นี้แล้วกันนะคะ ทุกคนแล้วก็กดมาที่เดิมเลย กดมาที่เดิมแล้วก็เลื่อนๆมาแล้วก็กดมาตรงนี้แล้วก็ถ่ายไว้เลยนะคะ โอเค ตอนนี้แอดมินมีก็มีประมาณแค่นี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามหรือว่า กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ จะได้แอดมินมีกำลังใจหา ID ใหม่ๆมาแจกอีกไงคะ ตอนนี้แอดมินก็ขอลาทุกคนไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ